สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ vlog ไปตลาดหนึ่งวัน ไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นรถนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็ถึงตลาดแล้ว เรากำลังจะเดินไปตลาดไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะมาถึงตลาดกันแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินรอบๆกันให้ดูนะคะ เราก็จะมาซื้อสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ แบบธรรมดาแก้วเล็ก เราก็ได้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นมาแล้วนะคะ อร่อยมากๆ เราก็ซื้อของกันครบแล้วนะคะ ก็คือได้สตรอเบอรี่กับชูชิมา ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินกลับจากตลาด เพื่อไปขึ้นรถกลับบ้านกันค่ะ